สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ อาจจะคาใจหรือว่าสร้างความสับสนให้พี่น้องคริสเตียนหลายคนเลยทีเดียว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามก็คือว่าคริสเตียนจริง ๆ แล้วเนี่ยถูกผีสิงได้ไหม อะครับ บางทีเราก็ได้ยินเรื่องการขับผี หรือเห็นการเน้นเรื่องนี้เพื่อแก้ปัญหาชีวิตต่างๆ
ใช่ค่ะ มีให้เห็นอยู่บ้างนะคะ
มันก็ชวนให้สงสัยนะครับว่าตกลงแล้วแก่นของการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณที่เราเผชิญมันคืออะไรกันแน่ เพื่อจะคลายความสงสัยแล้วก็สร้างความเข้าใจที่ตรงตามหลักการมากขึ้น วันนี้เราจะมาสำรวจความคิดรวบล่อจากบทความชิ้นหนึ่งนะครับ ชื่อว่าคริสเตียนถูกผีสิงได้ไหม ชัยชนะที่แท้จริง
อ๋อค่ะ ของ The Vigilant Shepherd นะคะ
ใช่ครับ ซึ่งบทความนี้ให้มุมมองที่ค่อนข้างรอบด้านเลย ตั้งแต่หลักคำสอนหลักศาสนศาสตร์ ไปจนถึงปรากฏการณ์ที่พบเห็นในบริบทของคริสตจักร แล้วก็มีแนวทางปฏิบัติให้ด้วย
ค่ะ ก็ดีเลยค่ะ การคุยกันวันนี้ก็น่าจะช่วยให้เราจับหลักให้มั่นในเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ แล้วก็แยกแยะได้ชัดเจนขึ้นว่าอะไรคือสิ่งที่พระคัมภีร์สอนจริง ๆ อะไรเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่อาจจะซับซ้อน
ครับที่ต้องตีความให้ถูก
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ค้นพบว่าชัยชนะที่แท้จริงในชีวิตคริสเตียนตามแนวทางพระคัมภีร์เนี่ยมาจากไหนกันแน่ค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเข้าประเด็นหลักกันเลยดีกว่าครับ จากมุมมองของพระคัมภีร์ตามที่บทความนี้อธิบายไว้นะครับ คนที่เชื่อในพระเยซูเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ย สามารถถูกวิญญาณชั่วเข้าสิงได้ไหมครับ
ค่ะ บทความนี้ค่อนข้างฟันธงชัดเจนเลยค่ะ ว่าไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะ เหตุผลหลักที่บทความยกมาแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญเลยก็คือว่า เมื่อคนใดคนหนึ่งกลับใจเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงแล้วเนี่ย พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จเข้ามาประทับ แล้วก็สถิตอยู่ภายในชีวิตของคนนั้นอย่างถาวรเลยค่ะ
อืม
พระคัมภีร์กินกับเปรียบร่างกายของผู้เชื่อว่าเป็นวิหารของพระเจ้าเลยนะคะ อย่างที่1โครินธ์6บอกไว้
ครับ วิหารของพระเจ้า
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดเนี่ย ทรงเลือกที่จะเข้ามาประทับในชีวิตเราแล้วทำให้ชีวิตเราเป็นเหมือนพระวิหารของพระองค์ มันจะเป็นไปได้หรือคะที่พระองค์จะทรงยอมให้วิญญาณชั่ว ซึ่งเป็นศัตรูที่แพ้ไปแล้ว เข้ามาตั้งฐานทัพหรือว่ายึดครองพื้นที่ภายในวิหารเดียวกันนั้นได้
คืออยู่ร่วมกันไม่ได้ว่างั้นเถอะครับ
ถูกต้องค่ะ หลักการคือแสงสว่างกับความมืดอยู่ร่วมกันไม่ได้ พระเจ้าไม่ทรงแบ่งปันพระวิหารของพระองค์กับมารซาตาน อย่างที่1ยอห์น4ข้อ4ก็ย้ำนะคะว่า ผู้ที่อยู่ในท่านยิ่งใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลก
หลักการเรื่องพระวิญญาณสถิตภายในนี่เป็นเหมือนการ ปิดประตูใส่หน้ามารเลยนะครับ ว่าเข้ามาสิงหรือควบคุมจากข้างในไม่ได้
ใช่ค่ะ ชัดเจนแบบนั้นเลย
แต่ทีนี้จุดที่ทำให้หลายคนยังคงสงสัยอยู่ก็คือ แล้วภาพที่เราเห็นหรือประสบการณ์ที่บางคนเจอ เช่น คริสเตียนที่ดูเหมือนมีอาการแปลกๆ ควบคุมตัวเองไม่ได้ หรือว่าต้องมีการทำพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้ายอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ เข้าใจคำถามค่ะ
สิ่งเหล่านี้คืออะไรกันแน่ครับ ถ้าบทความบอกว่าการสิงเกิดขึ้นไม่ได้
ค่ะ นี่เป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ ที่บทความพยายามจะให้ความกระจ่าง โดยการแยกแยะสองคำที่มักจะใช้ปนกัน ก็คือคำว่าการถูกสิงหรือ possession กับการถูกรบกวน หรือการถูกกดขี่ที่เรียกว่า oppression สองอย่างนี้ไม่เหมือนกันค่ะ
สิงกับรบกวนกดขี่
ใช่ค่ะ การถูกสิงหรือ possession เนี่ย ตามคำนิยามในบทความนะคะ หมายถึงการที่วิญญาณชั่วสามารถเข้ามาควบคุมบังคับบุคคลนั้นได้จากภายใน
อ๋อ จากข้างใน
ค่ะ เหมือนข้าศึกที่บุกยึดเมืองได้สำเร็จ แล้วก็ตั้งกองบัญชาการอยู่ข้างในเลย สามารถสั่งการหรือควบคุมเจตนารมณ์ของคนนั้นได้ ซึ่งตามหลักการที่ว่าผู้เชื่อเป็นวิหารของพระวิญญาณแล้วนั้น สิ่งนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นกับผู้เชื่อที่บังเกิดใหม่จริง ๆ ได้ค่ะ
โอเคครับ อันนี้เคลียร์ว่าสิงไม่ได้
ใช่ค่ะ ส่วนการถูกรบกวนหรือการถูกกดขี่หรือ oppression เนี่ย อันนี้แตกต่างออกไปค่ะ มันคือการโจมตีจากภายนอก
ออกข้างนอก
ค่ะ เหมือนศัตรูที่ล้อมเมืองอยู่ แล้วก็คอยยิงธนูไฟ หรือกระสุนเข้ามาในกำแพงเมือง การโจมตีนี้อาจจะมาในรูปแบบของการทดลอง การใส่ความคิดโกหกเข้ามาในหัวเรา การกล่าวโทษความผิดบาปเดิมๆ หรือการพยายามหาจุดอ่อนเพื่อกดดันเราจากภายนอก
อันนี้คริสเตียนเจอได้
คริสเตียนสามารถเผชิญกับการรบกวนหรือการกดขี่แบบนี้ได้ค่ะ และนี่คือสนามรบที่เราต้องต่อสู้จริง ๆ อย่างที่พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 6 พูดถึงยุทธภัณฑ์หรือชุดเกราะของพระเจ้านะคะ ที่เราต้องสวมใส่เพื่อจะยืนหยัดต่อสู้กับกลอุบายของพญามารที่โจมตีมาจากภายนอก ไม่ใช่การพยายามขับไล่ศัตรูที่เราเข้าใจผิดว่าอยู่ข้างในตัวเราค่ะ
โห การแยกแยะระหว่างการสิงคือควบคุมจากภายใน กับการรบกวนคือโจมตีจากภายนอกนี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความเข้าใจเลยนะครับทำให้เห็นว่าการต่อสู้มันมีจริง แต่รูปแบบอาจจะไม่ใช่แบบที่เราเคยคิด
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะอธิบายปรากฏการณ์ที่ดูเหมือนการถูกสิงที่เกิดขึ้นกับบางคนที่เรียกตัวเองว่าคริสเตียนในบางคริสตจักรได้อย่างไรครับ บทความมีคำอธิบายเรื่องนี้ไหมครับ
การเข้ามาเชื่อ ซึ่งบทความได้จำแนกรูปแบบการเข้ามาเชื่อที่อาจจะส่งผลต่อความเข้าใจผิดนี้ออกเป็นสองลักษณะใหญ่ ๆ ค่ะ
คุณภาพการเชื่อ น่าสนใจครับ
แบบแรกคือการกลับใจบนฐานของข่าวประเสริฐอย่างแท้จริง หรือ Gospel Centered Repentance ลักษณะนี้คือคนคนนั้นได้ยินและเข้าใจข่าวประเสริฐที่ครบถ้วน เริ่มตั้งแต่การตระหนักถึงความบริสุทธิ์ของพระเจ้า เห็นสภาพความบาปของตัวเองที่แบบช่วยตัวเองให้รอดพ้นจากการพิพากษาไม่ได้
ครับ เข้าใจความจำเป็นต้องพึ่งพระเจ้า
ใช่ค่ะ จึงเกิดการกลับใจอย่างแท้จริงจากวิถีชีวิตเดิมที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แล้วหันมาเชื่อวางใจในพระคุณและการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์แต่เพียงผู้เดียว ผลลัพธ์สำคัญคือการบังเกิดใหม่ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ คนนั้นจึงกลายเป็นบุตรของพระเจ้า แล้วก็เป็นวิหารที่พระองค์สถิตอยู่จริง ๆ ค่ะ
อันนี้คือแบบแรกที่เป็นการเชื่อแท้
หรือ experience oriented conversion อันนี้อาจจะต่างออกไป จุดเริ่มต้นอาจจะมาจากการได้เห็น หรือสัมผัสประสบการณ์บางอย่าง เช่น การอัศจรรย์ การรักษาโรค คำพยากรณ์ การปลดปล่อยจากปัญหา หรือแม้แต่ความรู้สึกดีๆ บรรยากาศที่น่าประทับใจในที่ประชุม
ครับ คือไม่ได้เริ่มจากความเข้าใจเรื่องบาปพระคุณเป็นหลัก
ใช่ค่ะ แรงจูงใจหลักอาจจะเป็นการแสวงหาทางออกจากปัญหาในชีวิต เช่น ความเจ็บป่วย ความยากจน ปัญหาความสัมพันธ์ หรือเพียงต้องการความรู้สึกดี การยอมรับหรือผลประโยชน์บางอย่าง การตอบสนองก็อาจเป็นแค่การยอมรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ
โดยที่อาจจะยัง
โดยที่อาจจะยังไม่เคยเข้าใจอย่างลึกซึ้ง หรือยอมรับในสภาพความบาปของตนเอง และความจำเป็นของพระคุณอย่างแท้จริงอะค่ะ ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้แล้วก็น่ากังวลของแบบที่สองนี้ก็คือ แม้บุคคลนั้นอาจจะเรียกตัวเองว่าคริสเตียน เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในคริสตจักร แต่ในความเป็นจริงเขาอาจจะยังไม่เคยกลับใจและบังเกิดใหม่อย่างแท้จริงตามความหมายในพระคัมภีร์
ครับผม
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไม่ได้เข้ามาสถิตและเป็นเจ้าของชีวิตของเขาอย่างแท้จริงค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าคนกลุ่มที่สองนี้ แม้ภายนอกจะดูเหมือนเป็นคริสเตียน แต่ถ้าแก่นแท้ของการกลับใจ และการวางใจในพระคุณ มันยังไม่เกิดขึ้น ชีวิตข้างในก็อาจจะยังไม่ได้ถูกเปลี่ยนเจ้าของ จริง ๆ ตามที่บทความอธิบายใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์ที่เหมือนผีสิงที่เราคุยกันยังไงครับ
มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยค่ะ บทความอธิบายความเป็นไปได้หลายอย่างนะคะ อย่างแรกคือ แนวคิดเรื่องบ้านที่ว่างเปล่าค่ะ บทความอ้างอิงคำอุปมาของพระเยซูในมัทธิว 12 คนที่เข้ามาเชื่อแบบเน้นประสบการณ์ อาจดูเหมือนทำความสะอาดชีวิตภายนอกไปบ้าง เลิกพฤติกรรมไม่ดีบางอย่าง แต่ถ้าเขาไม่เคยเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาเป็นเจ้าของบ้านผ่านการบังเกิดใหม่อย่างแท้จริงเนี่ย บ้านหลังนั้นก็ยังถือว่าว่างอยู่
ยังไม่มีเจ้าของจริง
ใช่ค่ะ และตามคำอุปมานั้น มันก็เสี่ยงที่วิญญาณชั่วจะกลับเข้ามา หรืออาจจะเข้ามาครอบงำได้ง่ายกว่าเดิมเสียอีก
ๆ โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
อย่างที่สองคือ เขาอาจจะเป็นผู้เข้าร่วมไม่ใช่ผู้เชื่อจริง ๆ ค่ะ บทความเสนอว่าคนที่แสดงอาการเหมือนถูกผีสิงในคริสตจักร แท้จริงแล้วอาจไม่ใช่ผู้เชื่อที่ถูกผีสิง แต่เป็นผู้ที่ยังไม่ได้เชื่ออย่างแท้จริง แต่เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของคริสตจักร เป็นแค่ participant ยังไม่ใช่ believer จริง
อื
ในทางฝ่ายวิญญาณเขาก็ยังคงอยู่ในสถานะเดิม คืออยู่ภายใต้อำนาจของความมืด และสามารถถูกผีสิงได้เหมือนกับคนทั่วไปที่ยังไม่ได้เชื่อในพระเยซูค่ะ
ครับผม
แล้วก็อย่างที่ 3 คืออาจจะเป็นการวินิจฉัยที่คลาดเคลื่อนของคริสตจักรเองค่ะ บางครั้งคริสตจักรโดยเฉพาะที่อาจจะเน้นเรื่องประสบการณ์เหนือธรรมชาติมากๆเนี่ย พอเห็นคนแสดงอาการแปลกๆ ก็อาจจะด่วนสรุปไปว่า ขนาดคริสเตียนแท้ๆยังถูกผีสิงได้
ครับ แล้วก็ไปเน้นการขับไล่
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะพัฒนาคำสอนหรือพันธกิจที่เน้นการขับผีออกจากผู้เชื่อ ซึ่งบทความมองว่าเป็นการแก้ปัญหาที่อาจจะไม่ตรงจุด แทนที่จะถามคำถามที่ลึกลงไปกว่านั้นว่า บุคคลนี้ได้เข้าใจและเชื่อข่าวประเสริฐอย่างแท้จริงจนบังเกิดใหม่แล้วหรือยัง
อืม เข้าใจเลยครับ
สรุปง่ายๆก็คือ สิ่งที่ตาเห็นว่าเหมือนคริสเตียนถูกผีสิงนั้น บทความชี้ว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าเป็นกรณีของผู้ที่ยังไม่ได้รอด หรือยังไม่บังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณอย่างแท้จริงค่ะ สิ่งสำคัญที่บุคคลเหล่านั้นต้องการ อาจจะไม่ใช่แค่การขับไล่สิ่งชั่วร้ายนะคะ แต่อาจจะเป็นการได้ยิน ได้เข้าใจแล้วก็ตอบสนองต่อข่าวประเสริฐที่ถูกต้องและครบถ้วน เพื่อนำไปสู่การกลับใจและบังเกิดใหม่อย่างแท้จริง
เพื่อให้พระวิญญาณเข้ามาสถิตและปกป้องจากข้างในจริง
ใช่ค่ะ นั่นคือการแก้ที่ต้นเหตุเลย
ๆ ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ทำให้เราต้องมองปรากฏการณ์ต่างๆ ด้วยสายตาที่พิจารณาถึงรากฐานความเชื่อมากขึ้น ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่บทความเตือนไว้ซึ่งน่าสนใจเหมือนกัน คือเรื่องกับดักของการที่เราอาจจะติดนิสัยชอบโยนความผิดให้ผีไปซะหมดเลย
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็เจอบ่อยนะคะ
ใช่ครับ เช่นเวลาเราโกรธก็บอกว่า โอ๊ย โดนผีความโกรธเล่นงาน หรือเวลามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ก็บอกว่าต้องไล่วิญญาณแห่งการแตกแยก การคิดแบบนี้บทความชี้ว่ามันอันตรายยังไงครับ
อันตรายอย่างยิ่งเลยค่ะ บทความมองว่าการโทษผีสำหรับทุกปัญหาและความบาป มันเป็นเหมือนทางลัดที่อันตรายในการปฏิเสธความรับผิดชอบส่วนตัวของเราเองค่ะ
ทางลัด
ใช่ค่ะ แทนที่เราจะยอมรับตรงๆว่า ฉันกำลังต่อสู้กับความบาปในเนื้อหนังของฉันเอง ในเรื่องนี้ เช่น ความโกรธ ความโลภหรือราคะตัณหา เรากลับปัดความรับผิดชอบไปให้ผีที่เราอาจจะตั้งชื่อขึ้นมาเอง ซึ่งแนวคิดนี้มันขัดแย้งกับสิ่งที่พระคัมภีร์สอนอย่างชัดเจนเลยค่ะ
ขัดแย้งยังไงครับ
ยากอบ 1:14 บอกว่า แต่ทุกคนก็ถูกล่อให้หลงเมื่อกิเลสของตัวเอง ล่อและชักนำเห็นไหมคะ ต้นตอมาจากกิเลสของเราเอง ไม่ใช่ผีจากข้างนอกเสมอไป
อ๋อ กิเลสของเราเอง
ใช่ค่ะ หรือในกาลาเทีย 5 ก็ list รายการการงานของเนื้อหนังไว้เยอะแยะเลย เช่น การเป็นศัตรูกัน การอิจฉากัน การเมาเหล้า การล่วงประเวณี สิ่งเหล่านี้มาจากธรรมชาติบาปเก่าที่ยังติดตัวเราอยู่ ซึ่งเราต้องต่อสู้กับมัน ไม่ใช่ว่ามีผีเฉพาะทางสิงอยู่ข้างในคอยบงการเราค่ะ
แล้วพอมองว่าต้นเหตุเป็นผี การแก้ปัญหาก็ผิดไปด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ เมื่อเราวินิจฉัยสาเหตุผิด เราก็จะใช้วิธีแก้ที่ผิดตามไปด้วย แทนที่เราจะทำตามที่พระคัมภีร์แนะนำคือการตรึงเนื้อหนังพร้อมกับกิเลสตัณหาไว้ที่กางเขน คือปฏิเสธไม่ทำตามมัน หรือการรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ โดยการใคร่ครวญความจริงของพระเจ้า
ครับ
เรากลับไปเสียเวลากับการพยายามขับไล่ สิ่งที่อาจจะไม่ได้อยู่ข้างในตัวเราตั้งแต่แรก ผลลัพธ์คือเราอาจจะรู้สึกพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆ แล้วก็หมดหวังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแท้จริงค่ะ
เข้าใจเลยครับว่า การโทษผีอาจทำให้เราหลงประเด็นไปจากสนามรบที่แท้จริง คือการต่อสู้กับเนื้อหนังและกิเลสภายในตัวเราเองนี่แหละ
ใช่เลยค่ะ
แล้วถ้าอย่างนั้นชัยชนะที่แท้จริงที่บทความพูดถึงมันมาจากไหนกันแน่ครับ ถ้าไม่ใช่การไล่ผีที่เราเข้าใจผิดว่าสิงอยู่
ชัยชนะที่แท้จริงตามแนวทางที่บทความนำเสนอ มาจากการร่วมมืออย่างจริงจังกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงสถิตอยู่ภายในเราค่ะ
การร่วมมือกับพระวิญญาณ
ใช่ค่ะ นี่คือกระบวนการที่เรียกว่า sanctification หรือการชำระให้บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นงานต่อเนื่องตลอดชีวิตคริสเตียนเลย บทความเน้นว่าพระวิญญาณทรงทำงานในชีวิตผู้เชื่อแท้อย่างไรบ้างนะคะ 1 คือ ประทานชีวิตใหม่ จุดเริ่มต้นคือ เราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วในพระคริสต์สิ่งเก่าๆล่วงไป สิ่งใหม่ๆก็เข้ามา นี่คือตัวตนใหม่และรากฐานของเราค่ะ
ครับ เริ่มต้นใหม่
2 คือประทานฤทธิเดช พระองค์ไม่ได้ปล่อยให้เราสู้กับบาปตามลำพัง แต่ทรงเสริมกำลังภายในจิตใจ ให้เรามีเรี่ยวแรงและความสามารถที่จะปฏิเสธการทดลอง และเอาชนะบาปได้
มีกำลังสู้
3 คือนำสู่การกลับใจค่ะ เมื่อเราพลาดพลั้ง ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ พระวิญญาณไม่ได้ตอกย้ำความผิดหรือกล่าวโทษเรา แต่พระองค์จะทรงนำเราให้สำนึกผิด เสียใจและหันกลับมาเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า
ไม่ใช่การประนาม แต่เป็นการนำให้กลับมา
ถูกต้องค่ะ และ4ที่สำคัญมากๆ คือ เปลี่ยนแปลงอุปนิสัย พระวิญญาณจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงเราจากภายในทำให้เรามีอุปนิสัยที่สะท้อนพระลักษณะของพระคริสต์มากขึ้นเรื่อยๆ เกิดเป็นผลของพระวิญญาณอย่างที่เรารู้จักกันดี ความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน ความเมตตา ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน การรู้จักบังคับตน
ผลพระวิญญาณ 9 อย่าง
ใช่ค่ะ นี่คือชัยชนะที่ยั่งยืน และเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ
เป็นมุมมองที่พลิกจากการเพ่งเล็งศัตรูภายนอก มาการให้ความสำคัญกับการเติบโตและเปลี่ยนแปลงจากภายใน โดยการพึ่งพาพระวิญญาณที่พระเจ้าประทานให้เราแล้วนี่เองนะครับ ฟังดูมีพลังและมีความหวังมากๆเลยครับ
ค่ะ มันให้ความหวังจริง ๆ ค่ะ
ทีนี้เพื่อให้จับต้องได้มากขึ้น ในภาคปฏิบัติจริง ๆ เวลาที่เราในฐานะคริสเตียนกำลังต่อสู้ดิ้นรนกับบาปบางอย่าง หรือรู้สึกเหมือนถูกความคิดคำโกหก หรือสถานการณ์กดดันอย่างหนัก บทความพอจะมีขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมแนะนำไหมครับ ว่าเราควรจะรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้อย่างไร
มีค่ะ บทความได้สรุปแนวทางปฏิบัติ 5 ขั้นตอน ที่เน้นการจัดการปัญหาจากมุมมองที่ถูกต้องนะคะ คือไม่ใช่การพยายามไล่ผีออกจากตัวเอง แต่การยืนหยัดในตัวตนใหม่ แล้วก็ใช้สิทธิอำนาจที่เรามีในพระคริสต์เพื่อรับมือกับการต่อสู้ทั้งจากภายในและภายนอกค่ะ
5 ขั้นตอนมีอะไรบ้างครับ
ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ตรวจสอบและแยกแยะ หรือ diagnose and discern ก่อนอื่นเลยให้เราหยุดสงบใจ แล้วก็อธิษฐานถามพระเจ้าอย่างจริงจังว่า ปัญหานี้หรือการต่อสู้นี้มาจากไหนกันแน่ เป็นความต้องการของเนื้อหนังเราเองตามที่ยากอบบอกหรือเปล่า หรือเป็นลูกศรแห่งคำโกหก การทดลองที่ศัตรูยิงมาจากภายนอก หรืออาจจะเป็นทั้งสองอย่างทำงานร่วมกัน
คือต้องรู้สาเหตุก่อน
ใช่ค่ะ การยอมรับความจริงเกี่ยวกับส่วนที่เป็นความรับผิดชอบของเราเอง เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆค่ะ
ครับผม
ขั้นตอนที่ 2 คือกลับใจใหม่และสารภาพบาป หรือ repent and confess หากการตรวจสอบในขั้นแรกพบว่ามีบาปเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นความคิดท่าทีหรือการกระทำให้เราทำสิ่งที่ถูกต้อง คือสารภาพบาปนั้นต่อพระเจ้าโดยตรง ไม่ต้องปิดบังเลยค่ะ ซึ่ง1ยอห์น1.9 ก็ให้คำสัญญาที่แน่นอนว่า ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น
สารภาพตรงๆ แล้วก็หันหลังให้มัน
ใช่ค่ะ กลับใจคือการเห็นด้วยกับพระเจ้าว่าสิ่งนั้นผิด แล้วก็ตัดสินใจที่จะหันหลังให้กับมัน
ขั้นตอนที่3แล้วครับ
ขั้นตอนที่ 3 ยืนหยัดบนความจริง หรือ stand on the truth อาวุธสำคัญที่ศัตรูใช้โจมตีเราคือคำโกหกใช่ไหมคะ ดังนั้นอาวุธที่เราต้องใช้ตอบโต้คือความจริงของพระเจ้าค่ะ ให้เราพยายามระบุให้ได้ว่าศัตรูกำลังกระซิบคำโกหกอะไรใส่ความคิดเรา เช่น แกมันไม่ดีพอ พระเจ้าไม่รักแกแล้ว ปัญหานี้ไม่มีทางแก้
คำโกหกต่างๆ นานา
ใช่ค่ะ จากนั้นให้เราไปค้นหาพระสัญญาหรือความจริงในพระคัมภีร์ที่หักล้างคำโกหกนั้น แล้วให้เราพูดหรือประกาศความจริงนั้นออกมา ยืนยันความจริงของพระเจ้าเหนือสถานการณ์และชีวิตของเราค่ะ
ใช้ความจริงสู้คำโกหก
ถูกต้องค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ใช้สิทธิอำนาจและต่อต้าน หรือ use authority and resist ในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้า ผ่านทางพระเยซูคริสต์เรามีสิทธิอำนาจเหนือมารซาตานและกลอุบายของมันค่ะ
เรามีสิทธิอำนาจ
มีค่ะ ให้เรายืนหยัดอย่างมั่นคงในสิทธิอำนาจนั้น แล้วก็ใช้พระนามพระเยซูในการปฏิเสธคำโกหก หรือการทดลองต่างๆ ที่โจมตีเรามาจากภายนอก เราสามารถพูดออกไปได้เลยค่ะว่า ในพระนามพระเยซูคริสต์ข้าขอปฏิเสธคำโกหกนี้ข้าไม่ยอมรับความคิดนี้ข้าขอต่อต้านการทดลองนี้
อ๋อ พูดปฏิเสธออกไปเลยอะ
ใช่ค่ะ ยากอบ 4.7 บอกอย่างชัดเจนว่า จงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไป นี่คือการต่อต้านการรบกวนจากภายนอกอย่างแข็งขันค่ะ
และขั้นตอนสุดท้ายครับ
ขั้นตอนที่ 5 ค่ะ เข้าหาชุมชนและขอความช่วยเหลือ หรือ seek community and help อันนี้สำคัญมากค่ะ อย่าพยายามเป็นฮีโร่สู้เพียงลำพัง ศัตรูชอบมากถ้าเราแยกตัวออกไปโดดเดี่ยว
ครับ มันโจมตีง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ ให้เราทำลายแผนการนี้โดยการวิ่งเข้าหาพี่น้องในชุมชนของผู้เชื่อ ยากอบ 5.16 ก็หนุนใจเราให้สารภาพบาปต่อกันและกัน และจงอธิษฐานเผื่อกันและกันเพื่อท่านทั้งหลายจะได้รับการรักษาโรค หาเพื่อนคริสเตียนที่ไว้ใจได้ พี่เลี้ยงหรือผู้นำที่เราสามารถเปิดใจ ระบายความทุกข์ยาก ขอคำอธิษฐานเผื่อ แล้วก็รับการหนุนใจซึ่งกันและกัน การมีคนร่วมสู้ไปด้วยกันมีพลังมากค่ะ
เป็น 5 ขั้นตอนที่ครอบคลุมและปฏิบัติได้จริงเลยนะครับ เน้นทั้งการจัดการภายในตัวเองคือตรวจสอบ กลับใจ ยืนบนความจริง การรับมือกับศัตรูภายนอกคือใช้สิทธิอำนาจต่อต้าน และก็การพึ่งพากันในชุมชน ไม่ปล่อยให้เราสู้คนเดียว
ถูกต้องเลยค่ะ และในส่วนท้ายนะคะ บทความยังให้ข้อเสนอแนะที่น่าสนใจไว้สำหรับภาพรวมของคริสตจักรด้วย โดยเฉพาะในบริบทสังคมไทย เพื่อจะช่วยสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็ช่วยเหลือสมาชิกได้อย่างตรงจุดมากขึ้นค่ะ
มีข้อเสนอแนะสำหรับคริสตจักรด้วย
มีค่ะ ประการแรกคือ การเน้นย้ำและประกาศข่าวประเสริฐที่สมบูรณ์ ไม่ใช่เพียงแค่ส่วนของพระพร การอัศจรรย์หรือประสบการณ์ แต่ต้องครอบคลุมถึงความจริงเรื่องความบาปของมนุษย์ การพิพากษาที่จะมาถึง พระคุณความรอดที่พระเจ้าประทานให้เปล่าๆ ผ่านทางการสิ้นพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซู แล้วก็การทรงเรียกให้มนุษย์ทุกคน กลับใจใหม่ และเชื่อวางใจในพระองค์อย่างแท้จริงค่ะ
คือต้องสอนให้ครบถ้วนไม่ใช่แค่ด้านใดด้านหนึ่ง
ใช่ค่ะ ประการที่ 2 คือ การให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการสร้างสาวก ไม่ใช่แค่การนำคนมารับเชื่อแล้วจบไปนะคะ แต่ต้องมีการวางรากฐานความเชื่อให้มั่นคง สอนให้ผู้เชื่อใหม่เข้าใจอย่างชัดเจนว่า เขาเป็นใครในพระคริสต์ เขามีสิทธิอำนาจอะไรบ้าง เขาจะดำเนินชีวิตประจำวันในฐานะวิหารของพระเจ้าได้อย่างไร แล้วก็จะต่อสู้กับการทดลองและเนื้อหนังของตัวเองอย่างไร โดยพึ่งพาพระวิญญาณ
การสร้างสาวกสำคัญมาก
สำคัญมาก ๆ ค่ะ และประการสุดท้ายคือการใช้ความรอบคอบในการสังเกตและวินิจฉัยค่ะ เมื่อเจอเคสที่ดูเหมือนผู้เชื่อมีอาการคล้ายถูกผีสิง แทนที่จะรีบด่วนสรุปแล้วก็ทำวิธีขับไล่เพียงอย่างเดียว บทความแนะนำให้ใช้เวลาพูดคุยสอบถาม แล้วก็ตรวจสอบความเข้าใจในข่าวประเสริฐและพื้นฐานความเชื่อของบุคคลนั้นให้ดีเสียก่อน
อย่าเพิ่งรีบขับไล่
ใช่ค่ะ บางทีสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ อาจจะไม่ใช่การขับผี แต่เป็นการประกาศข่าวประเสริฐให้เขาฟังอย่างถูกต้องเป็นครั้งแรก เพื่อนำเขาไปสู่การกลับใจ บังเกิดใหม่ และรับเอาพระวิญญาณเข้ามาสถิตในชีวิตอย่างแท้จริง ซึ่งนั่นคือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอย่างยั่งยืนค่ะ
เป็นข้อเสนอแนะที่ท้าทายและสำคัญมากสำหรับผู้นำและคริสตจักรจริง ๆ ครับ สรุปแล้วจากการที่เราได้เจาะลึกแนวคิดจากบทความ คริสเตียนถูกผีสิงได้ไหม ชัยชนะที่แท้จริงในวันนี้ ข้อค้นพบสำคัญก็คือ คริสเตียนที่บังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนั้น ไม่สามารถถูกวิญญาณชั่วเข้าสิง หรือควบคุมจากภายในได้
ถูกต้องค่ะ
เพราะพระวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่กว่าสถิตอยู่ แต่เรายังคงต้องเผชิญ และต่อสู้กับการรบกวน การกดขี่จากภายนอก รวมทั้งการต่อสู้กับกิเลสตัณหาของเนื้อหนังภายในตัวเราเอง
ใช่ค่ะ ยังมีสนามรบอยู่
ชัยชนะที่แท้จริงจึงไม่ใช่การไล่ผีที่ดูน่าตื่นเต้นเป็นครั้งคราว แต่เป็นกระบวนการเติบโต การชำระให้บริสุทธิ์ในแต่ละวัน โดยการพึ่งพาฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์และความจริงของพระวจนะ
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจหลักที่บทความพยายามจะสื่อ ก็คือการปรับเปลี่ยนจุดโฟกัสของเรา จากเดิมที่อาจจะมัวแต่มองหาศัตรูภายนอก หรือพยายามจัดการกับปัญหาด้วยวิธีการที่เน้นปรากฏการณ์มาสู่การเข้าใจและยึดมั่นในตัวตนใหม่อันทรงสิทธิอำนาจที่เราได้รับแล้วในพระคริสต์
เข้าใจตัวตนใหม่ของเรา
ใช่ค่ะ แล้วก็การยอมจำนนและร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงสถิตอยู่ภายในเรา และการดำเนินชีวิตตามความจริงของพระคำในแต่ละวันอย่างสัตย์ซื่อ นี่ต่างหากคือแหล่งของชัยชนะที่แท้จริงและยั่งยืนค่ะ
การเติบโตภายในโดยพึ่งพระวิญญาณ
และสุดท้ายนี้นะคะ บทความก็ทิ้งคำถามสำคัญให้เราได้กลับไปขบคิดต่อเป็นการบ้านส่วนตัวนะคะ
คำถามทิ้งท้าย
ค่ะ คือหากชัยชนะที่แท้จริง การหลุดพ้นจากอำนาจมืด และการเปลี่ยนแปลงชีวิตนั้น ผูกพันอย่างลึกซึ้งกับการกลับใจอย่างแท้จริง และการบังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะแน่ใจได้อย่างไรคะว่า ทั้งตัวเราเองและคนอื่น ๆ ที่เราเกี่ยวข้อง หรือแม้แต่คนในคริสตจักรของเรา ได้วางรากฐานความเชื่ออยู่บนความเข้าใจในข่าวประเสริฐที่ถูกต้องและสมบูรณ์จริง ๆ ไม่ใช่เป็นเพียงการตอบสนองต่อประสบการณ์ผิวเผิน หรือแรงจูงใจชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น
โหเป็นคำถามที่ต้องกลับไปสำรวจตัวเองและคนรอบข้างเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นคำถามที่ท้าทายให้เราแต่ละคนกลับไปสำรวจรากฐานความเชื่อของตัวเองและของคนรอบข้างอย่างจริงจัง เพื่อให้มั่นใจว่าเรากำลังเดินอยู่ในเส้นทางแห่งชัยชนะที่แท้จริงค่ะ